วันนี้พาไปดูห้องนี้นะครับ คอนโดเลี้ยงแมวได้ใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับกำลังตกแต่งแล้วก็จะเสร็จอีกประมาณ 2 เดือนนะครับ ใครที่กำลังมองหาคอนโดที่อยู่ใกล้ทองหล่อ หรือว่าใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ พร้อมปล่อยเช่าอีก 2 เดือนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปรีวิวกันเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ foyer นะครับ ซึ่งความพิเศษของที่นี่เนี่ยตัว foyer เนี่ยเขาจะมีถึง 2 จุดเลย คือ foyer ด้านนี้จะเป็นโซนด้านในของห้องนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบริเวณพื้นที่หน้าบ้าน ซึ่งจริง ๆ แล้วตรงนี้เป็นพื้นที่ของห้องเราเลย แล้วก็จะมีประตูด้านนี้ครับ เป็นประตูที่เป็นลักษณะของระแนงที่มีซี่แบบนี้นะครับ ซึ่งข้อดีคือเราสามารถเปิดประตูทิ้งไว้ให้ลม flow ออกมาจาก corridor ได้ครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่สำคัญมาก ๆสำหรับโครงการนี้คือทุกห้องเนี่ยเขาจะมี storage นะครับ เป็นห้อง storage ส่วนตัวเลยครับ เผื่อใครที่มีสัมภาระที่จะเก็บของแล้วก็คือไม่อยากจะเก็บในห้องก็จะมีห้องตรงนี้ครับ มีกุญแจให้ครับ เป็นสำหรับส่วนตัวของห้องนี้เลยครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อกันเลยครับ ด้านในนะครับก็จะเจอกับนี่เลยครับบริเวณชุดครัวครับ ซึ่งชุดครัวของที่นี่เนี่ยเขาจะมาในรูปแบบของครัวปิดครับ ใครที่ชอบทำอาหารตอบโจทย์มากๆเลยครับเพราะกลิ่นจะไม่ออกนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องดูดควันเตาไฟฟ้าให้นะครับ มีเตาไฟฟ้า4หัวครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวไมโครเวฟมีตู้เย็นให้นะครับ ตัวอ่างล้างจานเขาก็ให้มาเป็นแบบ oversize เลยครับ ก็คือใครที่ทำอาหารเนี่ยสะดวกมากๆเลยครับ เหมาะกับการอยู่เป็นครอบครัวมากๆเลยครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องน้ำห้องนี้เนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับบริเวณห้องนอนอีกห้องหนึ่งด้วยนะครับ จะเป็นลักษณะของ Double Access ครับ เปิดเข้าออกได้ทั้งฝั่ง Living Room แล้วก็ฝั่งห้องนอนด้วยครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะครับ ซึ่งห้องนอนเล็กก็จัดมาให้แบบเต็มที่เลย แล้วเดี๋ยวจะมีเตียง 5 ฟุต แล้วก็มีตัวตู้เสื้อผ้า built-in มาให้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูที่จะเปิดไปห้องน้ำเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถัดมาจะเป็นบริเวณของ Master Bedroom ครับ ซึ่งห้องนอนใหญ่ของที่นี่บอกเลยว่า sizing เขาจัดเต็มมาก ๆ เพราะว่าตัวด้านนี้นะครับจะเป็นบริเวณที่วางเตียง แล้วก็คือจะสังเกตว่าพื้นที่เยอะมาก มีพื้นที่รอบเตียงเยอะมาก แล้วก็มาพร้อมกับ private balcony แบบส่วนตัวเลยครับ คือถ้าอยู่ Master Bedroom คือตอนเช้าอยากจะออกไปแบบรับลมเบาๆเนี่ยก็คือสามารถเปิดตัว balcony ตัวนี้ออกไปได้เลยนะครับ บรรยากาศดีมากครับ ซอยนี้ก็จะเป็นซอยที่ค่อนข้าง private ครับ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลกรุงเทพ ตรงนั้นก็คือเป็นแค่ ตรงใกล้ๆเนี่ยก็จะมองไปเห็นฝั่งทองหล่อเลยครับ ด้านนี้เลยครับทองหล่อเห็นทองหล่อใกล้ๆนี้เองครับ เป็นท้ายซอยทองหล่อ ส่วนบริเวณด้านนี้นะครับก็จะเป็น walk-in closet ครับ ซึ่ง master bedroom แล้วก็มี walk-in closet แล้วก็เชื่อมต่อเข้าบริเวณห้องน้ำครับ ซึ่งห้องน้ำเนี่ย sizing จัดเต็มอีกเหมือนกัน มาพร้อมกับโซนด้านนี้เลยครับ เป็นโซน shower box แล้วก็เชื่อมต่อกับบริเวณอ่างอาบน้ำแยกโซนแบบเป็นสัดส่วนมาก แล้วก็มาพร้อมกับ washlet สไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้เลยครับ เป็นยี่ห้อ American Standard นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น อ่างล้างหน้านะครับ สามารถเก็บของได้ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเก็บของได้เช่นกันครับ มีไฟซ่อนให้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับโครงการ PYNN SOONVIJAI นะครับ ใครที่มองหาคอนโดที่อยู่ใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพหรือว่าใกล้กับทองหล่อเพียงแค่ประมาณ 2 กิโลเมตร บอกเลยว่าโครงการนี้ตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ยิ่งโดยเฉพาะคนที่เลี้ยงแมวครับ ที่นี่ Cat-allowed นะครับ แล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆ มีแค่ชั้นละ 3 ยูนิต ให้อารมณ์แบบอยู่ PENTHOUSE สุดๆ เลยครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ สามารถลง waiting list ได้ห้องจะพร้อมปล่อยเช่าภายในอีก 2 เดือนครับ